เกษตรวิชญาคืออะไร
เกษตรวิทยาคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เกษตรวิทยาแปลว่าปราชญ์แห่งการเกษตรครับ
โมโหอ่ะ
คือเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ทางด้านการเกษตร
ครบวงจรนะครับ
สำหรับตำบลโป่งแยง เกษตรวิชญา แหล่งขุมทรัพย์แห่งปัญญาด้านการเกษตร สำหรับคนพื้นที่มันทำให้เกิดศูนย์สาธิตการเรียนรู้เกษตร อยู่บนพื้นที่สูง เป็นคลินิกเกษตร บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรให้กับชุมชน สำหรับชาวบ้านมันทำให้เกิดพื้นที่ที่เพิ่มศักยภาพให้คนที่นี่ สำหรับปราชญ์ชาวบ้าน มันทำให้เกิดองค์ความรู้ได้ใช้ประโยชน์จากที่ดิน สำหรับผลสำเร็จ มันทำให้ได้ขยายผลสู่เกษตรกร ให้ทุกคนมีอาชีพ มีรายได้ที่มั่นคง และสำหรับผลผลิตที่ได้จากที่ดินเนี้ย สวยสวย เริ่มจากของลุงคนนี้ ผลผลิตก็ยังมีทั้งปี
กะหล่ำปีของเราลูกใหญ่หัวแน่นปลอดสารนะครับ
ถั่วแขกปลอดสารพิษหวานกรอบอร่อยเจ้า
สำหรับแปลงเนี้ยของพี่คนนั้น ผลผลิตหายห่วง
โอ๊กแดงของเฮาปลูกด้วยใจครับ
ปลูกกินโอ๊กแล้วทำให้เฮามีสตางค์นักขึ้นครับผม
แล้วมาดูของแปลงคนนู้นก็ดีดี
ฟักทองมินิของบ้านเฮาอร่อยล้ำขนาด
หอมหัวใหญ่อย่ามางามแต่ว่า
และสำหรับคนที่นี่มันทำให้พวกเขาได้รับความสุขจากที่ดินทำกิน
ได้ปลูก ได้กิน ได้ความรู้มาจากเกษตรวิทยาเจ้า
ผักกาดขาวของเฮาเอามาแกงกินกับข้าวนึ่งลำดีขนาด
สวรสบ้านเฮาส่งโครงการหลวง หวานหวาน อืมหวาน หวานขนาดเลยครับ หวานเจี๊ยบครับ
สำหรับพื้นที่มันทำให้ได้ธนาคารอาหารชุมชนได้ฟื้นฟูสภาพป่า สำหรับพื้นที่ป่าที่เคยเสื่อมโทรมกลายเป็นพื้นที่ป่าฟื้นฟูมีป่าไม้สมบูรณ์เขียวเขียว และสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติที่สวยงาม เนี่ยคือผลสำเร็จที่ถูกการันตีด้วยสภาพผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ และสำหรับชุมชนบ้านกองแฮะมันทำให้มีเรื่องราวดีๆจากผลสำเร็จพัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืน
ในก่อนนี่มันเป็นแม่ทิพย์แต่แต่เป็นป่าเมี่ยงนะครับเนาะปลูกเพียกปลูกมันเขียวเป็นให้เข้าเลื่อนลอยไป แล้วพระองค์ท่านก็เสด็จมามอบที่ดินให้เรา ทำมาหากินถึงทุกวันนี้ลูกหลานเราได้อยู่ดีมีสุข เราถึงได้เงินได้ทองขึ้นมาพอดีและที่เกษตรวิทยาเปิ้ลมาสนับสนุนกับเป็นนักปุ๋ยหมักนะครับแต่งโรงเรียนเนอะนะครับ ได้ประโยชน์เยอะเลยครับ ทำความดีให้เปิ้ลเนอะตรงนี้ไปนะถ้าเอาเหมือนที่ผืนนี้นี่โอ้เราแย่กันแต่ทุกวันนี้นะ ผมขอให้พระองค์ท่านนะครับทรงพระเจริญนะครับ
เกษตรวิชญา ปราชญ์แห่งการเกษตร ผลสำเร็จแห่งการพัฒนาให้คนได้อยู่ร่วมกับป่ามีธรรมชาติมีรายได้ที่มั่นคง โครงการเกษตรวิชญาทรัพย์ทางปัญญาอันล้ำค่า เป็นที่ดินพระราชทานที่เติมความเข้าใจด้านการเกษตรแบบยั่งยืน